แหมต่อยผ่ากาดเลยครับ หมัดขวาหมัดซ้ายครับ มาเป็นพายุบุกแคมนะครับทางด้านของแรมบองครับ แต่ว่าก็ แรมบองโอ้โหแทงเข่าขวาครับ หมัดของแรมบองไม่โดน นี่ครับเตะขวามาครับโดนขวาครับซ้ายตรงครับอ้าวแม่ไปแรกไปแรกครับอ้าวเตะแล้วแหมแกว่งครับ
โอ้แรมบองวันนี้มา มาโหดเลยครับมาอย่างโหดเลยครับ บางไฟอาจจะเป็นมวยถอยบ้างแต่วันนี้มาบู๊เลยครับ มาแล้วครับ แต่ว่า หนึ่งพิชิต ต้องนี่เพิ่งแค่ยกสามครับต้องมีโอกาสอีกนี่ครับบวกขวาแทงเข่าซ้ายเอาแล้วครับ โดนล่างไม่เป็นไร
ก็ต้องใช้ความยาวให้เกิดประโยชน์ด้วยครับทางด้านของหนึ่งพิชิตเอาละครับประสานแข้งแล้วมีแกว่งครับ แม่ขามีปัญหาหรือเปล่าครับแต่ว่าเตะบริเวณลำตัวครับหมัด แต่ว่าหมัดยังต่อยได้ครับ ไม่มีปัญหา
รอดักเกมรับโดนหมัดแข้งขวาคืน
ของแลมบองนี่นี่ต่อยสนุกครับ ถีบเอาไว้เอาหมัดขวาไม่ถึงครับ ยุ่งแล้วครับยุ่งแล้วครับแบบนี้ครับเอาเตะขวาครับเอาหมัดโอ้ยหน้าสะบัดเลยนะครับกดแขนเอาไว้ครับแทงขวามากรรมการแยก
ทีมเชียร์ทั้งสองฝ่ายมากันเยอะจริงๆครับ อ้าวโอ้โหเหลี่ยมสวยครับลูกนี้ช็อตเก๋าครับ
แบบ
สนุกความเข้มข้นความเร้าใจ
เดินแล้วนะครับหนึ่งพิชิตในยกนี้ครับ เดินสาดแข้งครับแลมบองต่อยหมัดครับ รอบวกหมัดครับถีบเอาไว้ เตะขวาครับ หมัดหนึ่งสองตีเข่าขวาครับแหมแลมบองก็มีเหลี่ยมครับ อ้าว ก็ถือว่าเป็นลูกเก่งของก็มาจากที่นี่ครับเกียรติชูไทยครับ
โอ้
อ่าแล้วครับล้มไปสองทีติดต่อกันครับ
ย เอาแล้วครับได้เรื่องแล้วครับแลมบองพยายามจะคุมไว้ หรือพิชิตต้องลงทุนแล้วครับถอยมาสามยกยกนี้ต้องเดินแล้วครับ ยกที่สองนั้นโดนเยอะ ต้องเอาคืนโอ้โหโดนหมัด โดนหมัดอีกทีหนึ่งแข้งขวา
งัดศอกมาครับแลมบองครับ
โอ้โห
บิดมาแล้วก็ตีเข่าตามครับ ถีบครับแลมบองเตะขวาครับหนึ่งพิชิตเจอหมัดซ้ายของแลมบองครับหนึ่งพิชิตตีเข่าครับ เอาละครับโอ้ยุ่งแล้วครับแบบนี้ครับ เกมค่อนข้างจะสนุกพลิกไปพลิกมาครับแทงขวาครับโดนหมัดของแลมบอง กดแขนเอาไว้ครับกดแขนเอาไว้ พลิกมาโอ้ระยัดขวาครับ
ลูกนี้เก่งจริงๆครับหนึ่งพิชิตจังหวะโดนโดนโดนแล้วหาจังหวะหักครับ
โอ้โห
โอ้โหล้มอีกแล้วครับ
ล้ม ล้มอีกแล้วนะครับ ล้มอีกแล้วครับ โอ้แทงครับตีเข่าครับ แล้วก็ยกขวาบังครับ
อ้าวล้มอีกแล้วครับ
ครับหนึ่งพิชิต เตะขวาครับ เตะขวาครับ แทงเข่าขวาครับรวบล่างครับเตะขวาครับเตะยัดเข้าไป เอาละครับ โยกนี้ปัดล้มอีกแล้วครับ
ต้องเดินให้สุดนะครับหนึ่งพิชิต เดินให้สุดอย่าเพิ่งหยุดเนี่ยฮะ
เดินเข้าไปต่อครับแทงซ้ายครับสับศอกครับ ความบริสุทธิ์โปร่งใสของ และก็ความบริสุทธิ์ยุติธรรมของน้องๆนักมวยครับ กรรมการให้ทุกจบกลางครับรวบรวมคะแนนครับชูมือไปที่แรมบ๊อง ศิษย์เสตูครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับ